รู้สึกดีใจค่ะ และก็ สบายใจและก็ภูมิใจ ด้วย ที่ได้อยู่ได้สร้างบ้าน และก็ได้มาอยู่ที่นี่ บ้านก็ร่มรื่น โอเค บรรยากาศบ้านก็ดูร่มรื่น ดูเป็นธรรมชาติดีค่ะ และก็ ล้อมไปด้วยธรรมชาติบนเขา คอหงส์ ชอบความเป็นธรรมชาติค่ะ ก็เลยอยู่ที่นี่ CRL มีคนรู้จักแนะนำค่ะ ก็เลย ศึกษาดูปรึกษากับวิศวกร โดยตรง ก็มาจากบริษัทเนี่ยค่ะ ก็เลยแบบเราก็เลยเลือกบริษัทก็คือแบบว่า ไม่สเปะสปะในการทำงานอะไรแบบเนี้ยค่ะ เขามีความรับผิดชอบดี บริการดีค่ะ แล้วก็ งานเดินต่อเนื่องดี โอเค ปรึกษาอะไรได้หมดเลย การทั้งการออกแบบทั้ง การเลือกใช้วัสดุอะไรก็คือว่าปรึกษากันได้ง่ายได้ลงตัว ค่ะ ค่ะสำหรับคนที่คิดจะสร้างบ้านนะคะ ก็หนึ่งเลยก็คือหาที่ที่ตัวเองชอบแล้วว่าแบบว่า ชอบจริงๆแบบอยากอยู่แบบเพราะว่าบ้านนั้นสร้างแล้วเราสร้างเองนั้นมันอยู่ได้นาน มันอยู่กับเราไปตลอดแล้วก็เลือกภูมิทัศน์ให้ดี เลือก สำคัญเลยก็คือเลือกวิศวะแล้วก็เลือกผู้รับเหมาให้ดี อย่างแนะนำเลยก็คือว่าให้รับเหมาเป็นบริษัทไปเลย อย่างเช่นบริษัท CRL เนี่ยค่ะ ไม่ทิ้งงานแน่นอน